สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำวาฟเฟิลค่ะ นุ่ม หอม อร่อยค่ะ แถมต้นทุนไม่สูงมาก ใช้น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง ตีพอให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้ว ใส่นมจืด สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาดาวค่ะ สามร้อย กรัม ร่อนรวมกับ ผงฟู สามช้อนชา ตีผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ วานิลา สองช้อนชา กับสีผสมอาหาร ประมาณ หนึ่งช้อนชา หรือหนึ่งฝา พอทุกอย่างเข้ากันดี ใส่เนยเค็มละลายที่เราละลายเอาไว้ แปดสิบ กรัมค่ะ เป็นลำดับสุดท้าย พักแป้งสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ มาเตรียมไส้ วอร์มเตาที่หนึ่งครึ่งค่ะ พอเตาร้อนแล้วก็ใช้เนย หรือมาการีน ทาพิมพ์ หยอดแป้งพร้อมใส่ไส้ เป็นงาขาวงาดำค่ะ ข้าวโพด แล้วใช้แป้งเททับอีกหนึ่งที อบประมาณสักสองนาทีนี่แหละค่ะ พอขึ้นเขียวก็เปิดดูได้ สามารถทำไส้คาวได้ มีไส้กรอก เราก็ใส่ ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ปรุงรสไปในตัวก็จะอร่อยค่ะ ไส้คาว ไส้ลูกเกด เอาลูกเกดไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถ้าไม่แช่น้ำก็ ต้มน้ำร้อนค่ะ แช่ไว้แป๊บหนึ่ง จะทำให้ลูกเกดไม่แข็ง เวลาอบแล้วจะไม่ไหม้ค่ะ ไส้ปูอัดก็ถือเป็นไส้คาวอีกไส้หนึ่งค่ะที่อร่อย ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำสลัดพริกไทยดำด้วยค่ะ ไส้แล้วแต่เพื่อนจะรังสรรค์เลยค่ะ อบออกมาแล้วสูตรนี้ได้หกชิ้นค่ะ แต่ ในคลิปนี้เราจะไม่ขายเป็นชิ้นค่ะ ปกติเราจะขายชิ้นละสามสิบบาท เราจะตัดครึ่งให้เป็นวาฟเฟิลสามเหลี่ยม ใส่กล่อง แซนด์วิชค่ะ ก็สามารถขายได้ครึ่งราคา ของแผ่นใหญ่ สามารถหยิบจับได้สะดวก ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ